สวัสดีค่ะกับพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์สำหรับผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าเอ๊ะเดือนไหนจะได้รับ ค่ะแล้วจ้อผู้สูงอายุจะเกิดในช่วงไหนเดือนแรกที่ผู้สูงอายุจะได้รับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับผู้สูงอายุที่เกิดในวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าศูนย์ห้า นะคะกับผู้สูงอายุที่เกิดตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์ห้า เดือนแรกที่ท่านจะได้รับ คือเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้น หกร้อย บาทก็เตรียมรับกันเลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่เคยลงทะเบียนไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะที่ลงทะเบียนไว้ค่ะปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าสิบเก้า ปีในปีงบที่แล้วค่ะแล้วก็ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีผู้สูงอายุที่เกิดในช่วงไหนที่จะได้รับในเดือนแรกค่ะในเดือนแรกในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือผู้สูงอายุที่เกิดในวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าศูนย์ห้า และผู้สูงอายุที่เกิดตั้งแต่วันที่สองถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์ห้า ถ้าเกิดในช่วงนี้เดือนแรกสำหรับรายใหม่เดือนแรกที่ท่านจะได้รับก็คือเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะค่ะก็นำมาประชาสัมพันธ์นำเรียนกับผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้และหลายท่านก็สอบถามมาว่าเอ๊ะ ลงทะเบียนไว้แล้วแล้วช่วงไหนจะได้รับสักทีค่ะถ้าเกิดในช่วงนี้ช่วงที่ผอ.น้อยนำเรียนไปแล้วนะคะค่ะท่านก็จะได้รับในเดือนแรกกันเลยนะคะถ้าเกิดในช่วงนี้หรือผู้สูงอายุท่านใดที่สงสัยค่ะก็สอบถามผ่านคอมเมนต์นี้มาได้เลยนะคะผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบนะคะสิทธิสวัสดิการผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดสามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนค่ะพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ